พี่น้องอยู่ก็รู้อยู่แล้วว่าธรรมนัสเป็นอย่างไรขอรับสารภาพมาแล้วว่าติดคุกติดตารางที่ต่างประเทศ พี่น้องเชื่อไหมครับว่ากฎหมายต่างประเทศมันศักดิ์สิทธิ์กว่ากฎหมายประเทศไทย แล้วธรรมนัสติดคุกที่ประเทศออสเตรเลียประเทศที่เขามีประชาธิปไตยเขามีความเจริญรุ่งเรืองแล้วเขาไม่ได้มีนักกฎหมายแบบเลี่ยงบาลีแบบบ้านเรา ติดคุกมาแล้วเรื่องยาเสพติด ยังสามารถเป็นรัฐมนตรีได้ ผมไม่ว่าธรรมนัสนะแต่ว่าไอ้ตู่นะ ผมไม่เคารพมัน รู้อยู่ ว่ามันมีคดีมีมลทินนี่ตั้งมาเป็นรัฐมนตรีได้อย่างไร ถ้ายุคโบราณไม่ว่า กฎหมายโบราณ100 ปีที่ผ่านมาก็ไม่ว่า แต่นี่มันมาเขียนรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง สวยหรู แต่คนที่ตั้งมาเป็นรัฐมนตรีนี่ค่อนข้างจะ มีประวัติไม่ซื่อตรง และหมายความว่าอย่างไรประยุทธ์ ตอบให้ชัดๆสิ ธรรมนัสเป็นสสแค่สมัยเดียว ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี มันจะต้องมีวาระซ่อนเร้นอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนสสในสภามีตั้ง500 คนในพลังประชารัฐก็มีมากมายก่ายกอง มันขาดแคลนคนกันนักหรือ ถ้าดูแล้วรัฐบาลนี้เนี่ยมันจะแต่งตั้งคนที่มีราคีทั้งนั้นแหละครับ มาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นที่ปรึกษาครั้งก่อนเอาสุพจน์ทรัพย์ล้อมทำท่าจะตั้ง สุพจน์อดีตปลัดกระทรวงคมนาคมที่โจรไปปล้นบ้านได้เงินมา18 ล้าน โจรบอกว่าเงินยังมีอีกเป็นเกือบพันล้าน พอสืบสาวราวเรื่องสุพจน์บอกว่าเงินก็ผมแค่5 ล้าน และ18 ล้านที่มีมันมาจากไหนล่ะเงินนั้นที่ตำรวจยึดไปเนี่ย มันมาจากไหน รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเคยโยงใยสาวไส้ ให้มันสิ้นสุดได้ไหมว่าเงินมาจากไหนที่ตำรวจยึดไป18 ล้านยึดจากโจรนี่ออกจากบ้านสุพจน์เนี่ยมันมาได้อย่างไร เงียบกริบ เห็นไหมคนดีของเขาตั้งทำท่าจะมาให้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี พอกระแสสังคมด่าก็เงียบ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยจะให้ประชาชนศรัทธาไว้วางใจ ได้อย่างไร เขาจึงต้องมาขับไล่รายการไทยไม่ทนมันจึงเกิดขึ้นไง เราไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วจะไปไล่รัฐบาลหาเรื่องรัฐบาล มันไม่สนุกนะครับไปแต่ละครั้งต้องมีสตางค์ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นและถูกคดีผมถูกแล้วล่ะนี่ ว่าฝืนพรกฉุกเฉินก็บอกว่าต้องติดคุกคดีนี้นี่ ติดก็ไม่เกี่ยวแล้วครับ แต่ไอ้คนที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่งมีมากมายก่ายกองที่มันยังอยู่เป็นสสในขณะนี้ ยกตัวอย่างไอ้สาธิตวงศ์หนองเตยไอ้เตี้ยหมาตื่นนี่มันก็อยู่แนวหน้าระดับกปปส.ทำไมมันไม่ถูกคดีบ้างวะ เอาละ เมื่อมันราวีมาก็ต้องราวีไปละ ทีนี้ผมไม่ว่าธรรมนัสหรอก นะครับแต่บ้านเมืองเรามันสมควรมีบรรทัดฐานคุณธรรมจริยธรรมทางการเมือง ไม่ใช่ว่าใครเอาใครมาก็ได้มาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นเสนาบดีธรรมนัสมาโกหกพี่น้องประชาชนชาวกระบี่ ว่าจะมาจัดสรรที่ดินทำโครงการสปก.ทองคำนำรถแมคโครขึ้นมาขุดต้นปาล์มที่พี่น้องประชาชนยึดที่ดินอยู่ตอนนี้ก็คำท่าจะขุดไปอีก 3,000 ไร่ อ้างว่าต้องขุดก่อนค่อยแจก และมันเกี่ยวอะไรกันล่ะเอางบประมาณของทางราชการไปขุดโค่นต้นปาล์มนี่ แจกประชาชนไปเลย เขาจะทำอะไรก็ทำไปตามใจเขา แปลงแรกขุดไปแล้วเกือบพันไร่ไม่ได้จัดสรรประชาชนเลยตอนนี้ก็ทำท่าจะรื้ออีกแล้วนับเป็น 3-4 พันไร่ ปัญหาที่ดินคาราคาซังจังหวัดกระบี่ นับแสนแสนไร่ที่อยู่ในมือนายทุนทั้งที่ขาดสัมปทานแล้วนายทุนก็ยังอยู่ตรงนั้นล่ะ อำนาจรัฐมนตรีมีล้นฟ้าทำไมไม่จัดการสังคายนา นี่แหละครับเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยธรรมนัสมาจังหวัดกระบี่พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ไปต้อนรับกันอย่างคับคั่งโอ้ย ทั้งที่มันเป็นสมุนทรราชแต่พี่น้องประชาชนอยากได้ที่ดินอยากได้ที่ทำกินเป็นของตนเองก็เลยเกรงใจไปรอรับ มันได้กันกี่คนแล้วยังเนี่ยชาวบ้านฟ้องผมมา หรือว่ามันมาตีเมืองขึ้น เพื่อสะสมเสบียงไว้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ธรรมนัสแม้จะได้รับการล้างมลทิน ไปเป็นรัฐมนตรีมีอำนาจมากกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย มันจะเหมาะสมหรือมันจะเป็นไปได้หรือนี่ขนาดเป็นผู้ใหญ่บ้านยังเป็นไม่ได้แม้จากการล้างมลทินแล้วนี่ นะครับและก็โทษเขาไม่ได้จำคุกด้วยนะครับเขาจำคุกแต่รอลงอาญา นะครับปรับ 5,000 แต่ธรรมนัสเนี่ย จำคุกจริงๆนะครับจำแม้จะ จำคุกในต่างประเทศเอาเดี๋ยวอ่านพระราชบัญญัติให้หน่อยอีกครับผม จะได้เข้าใจทีนี้พี่น้องประชาชนจะได้ไม่ต้องเถียงกัน สักครู่ครับ นี่แหละครับที่เกี่ยวกับธรรมนัส พระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดพ.ศ. 2534 ภูมิพลอดุลยเดชปรให้ไว้ณวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2534 เป็นปีที่ 56 ในรัชกาลปัจจุบันขณะนั้น หมวดที่ 1 หมวด 1 บททั่วไป มาตรา 5 ผู้ใดกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด แม้จะกระทำนอกราชอาณาจักรผู้นั้นต้องได้รับโทษในราชอาณาจักร ถ้าปรากฏว่า วงเล็บหนึ่ง ผู้กระทำผิดหรือผู้ร่วมกระทำผิด คนใดคนหนึ่งเป็นคนไทยหรือมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย มันก็ชัดเจนแหละครับ เราไม่ต้องตีความอะไรกันมาก เอาอีกนิดหน่อยนี่คือกฤษฎีกา ตอนนั้นกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นผู้ จัดการเลือกตั้งแทนกกต.กระทรวงมหาดไทยก็มีคำถามไปยังสำนักงานกฤษฎีกาคือที่ปรึกษากฎหมายของรัฐ นะครับ ว่าการกำหนดคุณสมบัติผู้ที่สมัครสสนี่ จะต้องทำอย่างไรบ้าง นะครับ บทบัญญัติกล่าวว่าการถูกจำคุกตอนนั้นนะ น่าจะหมายถึงการจำคุกทั้งในและต่างประเทศ โดยยกเหตุผลเรื่องเจตนารมณ์ของกฎหมาย ที่ต้องการให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้มีความประพฤติ ดีเพียบพร้อมไปทุกด้าน นะครับนั่นคือ ที่กฤษฎีกาตีความ แต่ มันก็ ผิดเพี้ยนผิดแผกแตกต่างไปกับเมื่อวานนะครับ ทีนี้มี คนบอกมาว่า คำวินิจฉัยในวันนี้น่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ในสังคมไทย ใช่หรือไม่ ว่าไม่ว่าจะเป็นอาชญากรหรือนักโทษมาจากไหน แต่ประเทศไทยจะเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้เป็นรัฐมนตรีได้เสมอ ตราบใดที่ไม่ได้ต้องคดีในไทยถ้าเป็นแบบนี้ ต่อไปพ่อค้ายาพ่อค้าอาวุธทั่วโลก ก็คงสามารถเอาเงินจากการก่ออาชญากรรมมาซื้อตำแหน่งรัฐมนตรีกลายเป็นผู้บริหารประเทศไทยได้ ใช่หรือไม่ เราจะปล่อยให้ประเทศเป็นแบบนี้หรือ นะครับ นี่เป็นความคิดเห็นหลากหลายของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนยิ่งแหละครับพี่น้องธนาธร ถูกยุบพรรค เรื่องหุ้นสื่อ มีการวินิจฉัยว่า นะครับ ถ้า เขาบอกว่าธนาธรนี่ยังไม่โอนหุ้น ถ้ายังไม่โอนหุ้นแม้ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำสื่อ แต่อนาคต อาจจะทำสื่อได้ เขาชี้ไปถึงขนาดนั้น และตอนที่พรก.กู้เงินของยิ่งลักษณ์2 ล้านล้าน องค์กรนี้ก็ชี้ไปขนาดว่า สร้างถนนลูกรังให้หมดก่อน แล้วค่อยคิดสร้างรถไฟความเร็วสูง ทำถนนลูกรังให้หมดก่อน แล้วค่อยคิดสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง มันออกนอกเรื่องนอกราวนอกหน้าที่ไปหรือไม่ล่ะครับ แม้แต่ตอนชัชชาติก็เช่นกันบอกว่าถ้าชัชชาติทำโครงการเช่นนี้ ลูกหลานไทยจะใช้หนี้ไป อีก50 ปี ชัชชาติจะรับผิดชอบอย่างไร ออกนอกหน้าที่ไปหรือไม่ล่ะครับนี่ ขอให้พี่น้องพิจารณาและเมื่อมาเปรียบเทียบกับคดีธรรมนัส เรื่องสมัครทำกับข้าว สมัครทำกับข้าวนี่มันไม่ได้สร้างความวิบัติชิบหายให้กับประเทศนะ หลุดจากตำแหน่ง ยิ่งลักษณ์ย้ายถวิลเปลี่ยนสีคนเดียวเป็นนายก ถูกถอดถอน กรณีเหล่านี้มันไม่ได้สร้างความเสียหายวิบัติให้กับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง แต่การใช้อำนาจหน้าที่บางทีมันลักลั่นเพื่อ เป้าหมายบางสิ่งบางอย่างที่มันซ่อนเร้น แต่ไม่สามารถซ่อนเร้นความจริง ที่ประชาชนคนไทยผู้มีปัญญา ผู้มีอุดมการณ์ที่สามารถมองได้อย่างทะลุปลุกโปร่งว่าเพื่ออะไร เพื่อใคร การที่มีคำ ออกมาลักษณะเช่นนี้ มันเท่ากับว่าเขาได้ทำลายความชอบธรรมตัวเขาเอง ทำลายความศรัทธาต่อมหาชน แล้วระยะยาวเขาจะแพ้ภัยตัวเองอย่างย่อยยับ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ แม้จะ มีคำออกมาพี่น้องไม่เป็นที่ชื่นอกชื่นใจ แต่ในระยะยาว พี่น้องเชื่อเถอะว่าองค์กรเหล่านี้ที่มันไม่เป็นอิสระอย่างแท้จริง มันจะต้องพังพินาศไปตามกาลเวลา ด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ถ้ายังไม่กลับตัวกลับใจไม่กลับมายืนในทิศทางที่ถูกต้อง ผมก็พูดได้แค่นี้แหละครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องอดทนต่อไป นะครับขอให้มีขวัญกำลังใจ คนฉลาดคนตาสว่างเกิดขึ้นเพียบพี่น้องเห็นไหม หน้าศาลอาญาเมื่อคืนเมื่อวานนะ พี่น้องประชาชนหัวหดตดหายไหม ที่แกนนำไม่ได้ปล่อยแกนนำถูกคุมขังถูกคดีต่างๆนานา แทนที่เขาจะไม่กล้าออกมาแสดงตัวแสดงตนแต่พี่น้องประชาชนออกมา เต็มไปหมด และไม่มีผู้สูงอายุเลย มีแต่ระดับปัญญาชนทั้งนั้น รัฐบาลคิดผิด ที่จะมาคิดทำสงคราม จะมาคิดเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาชนคนรุ่นใหม่ คิดผิดเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นฝ่ายถืออำนาจจงสดับรับฟังและจงตั้งสติ ตั้งสติเพื่อการเสียสละออกจากอำนาจเสียสละ ให้สถานการณ์มันคลี่คลาย เราจะได้มีความปรองดอง ไม่อยากให้เลือดไทยไหลนองท่วมแผ่นดิน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าดึงดันจนเกินกำลัง นะครับระยะยาว รัฐบาลคงจะรับมือไม่ไหวถ้าไม่เปิดใจยอมรับความจริง ว่าอะไรมันเกิดขึ้นในประเทศไทย พระออกมาวิจารณ์การเมืองก็ไม่ได้ ปล่อยกันสิครับ ให้ ประชาชนได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นอย่างเสรี ใครแสดงบทไม่ดี ใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาล คนนั้นจะถูกดุด่าจะถูกสังคมตำหนิติเตียนเองเขาจะเสื่อมไปเอง นะครับอย่างที่ผมพูดนี่ถ้าผมพูดไม่ดีพูดจันไร พูดแบบอคติผมก็จะเสื่อมไปเอง เพราะฉะนั้นขอให้เขาได้แสดงออกเถอะครับ แต่อย่าให้เขาได้มาแสดงการใช้กำลัง ในการ รุนแรงพูดง่ายๆว่าให้เขาแสดงออกอย่างสันติวิธีแต่อย่าได้มีการใช้กำลัง ถ้าเขาแสดงอย่างออกสันติวิธีรัฐบาลไม่จำเป็นไปต้องกั้นไม่จำเป็นต้องเอาลวดหนามไม่จำเป็นต้องเอากำลังไม่จำเป็นต้องเอาตู้คอนเทนเนอร์อะไรบ้าบอคอแตกกันไป เปลืองภาษีเปลืองงบประมาณ ขี้ขลาดตาขาว อย่าผูกขาดประเทศนี้ไว้ในมือแต่เพียงคนเดียวไม่ช้านานรัฐบาลก็ต้องล่มสลาย ไปตามกาลเวลา ขอให้ภารกิจหน้าที่เนี่ย ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วประชาชนเนี่ย เขาก็ออกไม่ออกมานอกจากไม่ออกมาขับไล่แล้วเนี่ยเขาจะปกป้องรัฐบาลไปด้วยซ้ำแต่ถ้ารัฐบาลกระทำ นอกเหนือหน้าที่นอกเหนือกฎหมาย รุกรานประชาชน ประชาชนก็ทนไม่ไหว จึงเกิดมีรายการไทยไม่ทนเกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจกันแค่นี้ครับพี่น้อง ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ